ก็มันเด็กอะมันไม่ติงตองให้ทำอะไรให้เป็นผู้ใหญ่เหรอเดี๋ยวโตขึ้นเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ต้องเป็นเด็กบ้างแต่คือไม่ได้มีใครว่าอะไรนะแต่คือเดือดร้อนอะไรตอนเนี้ย <laughs> ฉันเป็นไรอะ ทุกคนเคยเป็นไหมรู้สึกว่าเวลาอุ๊ยอันนี้คืออะไร เวลาที่เราอะร้องไห้ใช่ปะตอนนอนอะแล้วมันอะจะหลับเร็วอะคือพอเราร้องไห้แล้วเราก็แบบร้องไห้จนหลับอะเพราะว่าแบบตอนเด็กร้องไห้แล้วหลับอะบ่อยมาก เพราะว่า คือเหตุผลมันดูติงตองนะแต่ว่าตอนเด็กอะเราแบบว่า นอนกับหมาอะไรเงี้ยเราจะชอบแบบไปแทรกตรงกลางระหว่างหมากับป๋าอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ตรงกลางคือแบบ อุ่นใจมากอะไรเงี้ยค่ะเป็นป๊ากับม้าอะไรอย่างงี้แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้แต่ก็แบบว่า จะคือป๊าเป็นคนที่แบบถ้าขอกอดป๊าก็จะกอดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าม้าเป็นคนซึนเหมือนจอตอนนี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบว่า เออถ้า จะขอกอดเขาก็จะแบบ อย่ามายุ่งมันมืด มันนอนไม่สบายอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะแบบเอามือไปกอดอย่างเงี้ยแล้วก็มาก็จะบอกว่า เอามือเอาแบบว่าเอามือออกไปเอามือออกไปจะแบบจะนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ ร้องไห้ มาไม่กอด <laughs> แบบ ใจสลายอะมาไม่กอดอะ เราก็แบบ เราก็น้ำตาไหลแต่ว่าถ้าเราแบบร้องไห้เสียงดังอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบมาด่าก็เลย แล้วก็จะมีความแล้วพอเราร้องไปเรื่อยๆแล้วเรามาไม่รู้แล้วก็จะรู้สึกแบบมาไม่รับรู้หรออะไรเงี้ยแล้วก็ สูดน้ำมูกแรงๆ <laughs> ตอนเด็กอะ <laughs> แบบ แล้วก็จะมีความแบบว่าสักเซนตรงที่มาก็จะแบบ ร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ยก็จะร้องไห้หนักกว่าเดิม <laughs> ไม่กอดแล้วมาดูอีกอะ แล้วก็หลับไปเลย แล้วก็หลับร้องไห้หลับไปเลยค่ะเป็นอย่างงี้หลายรอบอยู่ โตขึ้นมาก็คือ มาบอกว่ามานอนด้วยสิลูกไม่เอาจะนอนห้องตัวเอง <laughs> evolution น้อยใจอะมันน้อยใจอะ ตอนเด็ก แต่ว่าตอนโตมาก็คือโลกส่วนตัวสูงไปเลย แต่ว่าก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรบางวันก็ไปนอนกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มันน้อยใจมันเด็กไง ไม่หรอกคือด้วยความที่มันนอนไม่หลับเวลาเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ย ใช่ก็แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ชอบตอนเด็กก็คือ จะชอบดูดความเย็น คือใครที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จอย่างเงี้ย ก็จะเอาตัวเข้าไปแบบกอดแบบรัดอย่างเงี้ย แล้วก็เอาขาแบบว่ากอดเป็นลูกลิงอ่ะ เข้าใจว่าทุกคนนึกภาพออกปะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เอาขาแบบแล้วก็ตัวตัวเองก็คือเกาะอยู่ตรงนั้นเลยอะอะไรเงี้ย แบบเขาก็จะรับน้ำหนักเราทั้งตัวเลย รู้สึกว่า โอ้ my god fresh มาก แต่คือเขาแบบเรายังไม่อาบน้ำแล้ว <laughs> ก็ไปเกาะเขาอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีความคนที่อาบน้ำแล้ว มันก็จะตัวเย็น แล้วก็แบบวู้ แล้วก็โดนด่า แต่ว่า เราก็ไม่แคร์นะ <laughs> แล้วก็แบบจะเป็นอย่างนี้กัน แล้วก็ชอบแกล้งกันอะไรเงี้ย เพราะเวลาอาบน้ำเสร็จก็จะหนีก่อนเลย เพราะว่าจะมีคนมาแย่งความเย็นนะ แปลกดี ก็ไม่รู้บ้านอื่นยังไงนะ แต่บ้านนี้ก็ ติงตองอะ หมายถึงหนูเนี่ย ติงตอง ก็มันเด็กอะ มันไม่ติงตองให้ทำอะไร ให้เป็นผู้ใหญ่เหรอ เดี๋ยวโตขึ้นเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ต้องเป็นเด็กบ้าง แต่คือไม่ได้มีใครว่าอะไรนะ แต่คือเดือดร้อนอะไรตอนเนี้ย <laughs> ฉันเป็นไรอะ แกเข้าใจใช่ปะ แกเข้าใจใช่ปะ ชอบกอดคนตัวเย็นๆเพราะเรา ตัวร้อน หนูเป็นคนแบบไวต่อทุกอุณหภูมิเลย ถ้าแบบถ้ามันหนาวคือจะแบบเฮือก ร้อนก็คือจะเป็นคนที่ร้อนมากเหงื่อแตกแบบ อะไรอย่างงี้ เป็นคนแบบสุด สุดทุกอย่างนะฮะ เฮ้ย แกเข้าใจเราเหรอ ใช่ไหมแก ใช่ จริต รุยตุย แล้วซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำ จะไปออกกำลังกายก่อน <coughs> ใครดื้อเดี๋ยวจุบฟาดหน้า เฮ้ย โหดแท้
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด